สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็กลับมาอยู่กับรายการอึ้งทึ่งเสียวนะคะ กับมนต์นภพานั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะมดก็อยู่ที่วัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐมนะคะ มดเชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็คงจะรู้จักกุมารทองใช่ไหมคะ ใครเนี่ยที่เลี้ยงดูเนี่ยก็ต้องเลี้ยงดูเหมือนลูก แล้วยิ่งถ้าเกิดใครเลี้ยงดูดีมากๆเนี่ยจะเชื่อว่ากุมารทองนะคะ จะให้โชคให้ลาภแก่ท่าน ถ้าหากใครที่เลี้ยงกุมารทองอยู่แล้ว แล้วเกิดเปลี่ยนใจไม่อยากเลี้ยงแล้ว แล้วท่านจะเอาไว้ที่ไหน เนี่ยแหละค่ะวันนี้นะคะมดก็มีคำตอบให้สำหรับคนที่มีคำถามนี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะมดจะพาทุกคุณผู้ชมนะคะ ไปนี่เลยค่ะเนอร์เซอรี่กุมารทองนั่นเองค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะ ตอนนี้นะคะมดก็อยู่ที่เนอร์เซอรี่กุมารทองแล้วนะคะ พูดจริงๆนะ คือขนลุกตั้งแต่เขามาแล้วอะ กุมารทองเยอะมาก เอาล่ะคุณผู้ชมคะมดเนี่ยมีนัดกับพี่ที่นี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวลองมองหาพี่เขาก่อนว่าพี่เขาอยู่ตรงไหน พี่ สวัสดีค่ะ นี่ ความเป็นมายังไงคะเนี่ยทำไม กุมารทองเยอะจัง
อ๋อต้อง เริ่มแรกเลยนะครับเห็นองค์กลางไหมครับน้องมดนั่นคือกุมารทองสมบัติคนใกล้เคียงรู้ว่าหลวงปู่เนี่ยท่านเลี้ยงกุมารเขาก็ไปขอซื้อกุมารมาให้หลวงปู่ท่านเสกท่านเป่า
ค่ะ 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 ค่ะ
หลวงปู่บอกถ้าเลี้ยงไม่ได้ก็ให้เอากลับมาไว้ที่นี่
อืม
นี่ครับก็เลยคนเขาปากต่อปากปากต่อปากบอกกันว่าถ้าเลี้ยงกุมารทองไม่ได้ก็ให้มาฝากหลวงปู่ภูลเลี้ยง
คุณผู้ชมครับ กุมารทองนั้นแรกเริ่มเดิมที ทำมาจากวิญญาณของเด็กที่ตายในท้องแม่ หรือที่เรียกว่า ตายทั้งกลม ในสมัยก่อนนั้น การทำกุมารทอง ต้องหาศพที่ตายทั้งกลมและประกอบพิธีกรรมโดยการพาเอาศพทารกในท้องแม่นั้นมาย่างไฟให้แห้งสนิทก่อนรุ่ง ด้วยเหตุนี้จึงเรียกว่ากุมารทอง
กุมารทองทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้เนี่ยกี่องค์คะ
ประมาณ 400-500 องค์ประมาณแต่นี่คือยังบางส่วนนะมันเป็นบางส่วน <laughs> นะครับ
ขนลุกอ่ะ อันนี้คือทั้งหมดนี่คือไม่ได้ให้เช่าแต่คือ
ไม่ได้ให้เช่า
ทุกคนเอามาฝากไว้ที่วัดไผ่ล้อมอย่างนี้
ถูกต้องครับ
แสดงว่าแต่ละองค์เนี่ยต้องมีที่มาแน่นอน
ถูกต้องครับ
มีไหมคะเด็ดๆเอาเด็ดๆเอาเด็ดๆเลย
มี เอาเด็ดๆเลย
เด็ด
เด็ดๆนั้นเอาองค์นี้ก่อนนะองค์นี้เจ้าของไปต่างประเทศ
ๆค่ะ
นะครับพอไปต่างประเทศปุ๊บ
ค่ะ
มีแม่บ้าน
ค่ะ
ไปปลุกแม่บ้านบอกให้มาหาข้าวให้กินหน่อย ทุกวันทุกวันเลยต้องโทรศัพท์บอกว่านั้นบอกให้มาฝากหลวงพ่อน้ำฝนเลี้ยงนะครับเดี๋ยวพอเจ้าของกลับมาก็
อ
จะ เอาคืนไปอันนี้คืนเจ้าของ
อ๋อ อันนี้แสดงว่าเจ้าของยังไม่ได้กลับมาเจ้าของยังอยู่เมืองนอกอยู่
ยังไม่ได้กลับมาครับผมครับชุดนี้นะครับ
ฝากไว้ก่อน ชุดนี้นะคะ
เยอะหน่อย
ชุดนี้
ชุดนี้เป็นคนอยู่ที่ ฮ่องกงนะครับบูชาไปเลี้ยงไม่ได้เพราะว่าวิ่งเล่นกันโอ้โห เหมือนกับเด็กอนุบาลเล่นกัน
เด็กวิ่งเด็กวิ่ง
วิ่งเล่นกันจนคนที่อยู่ข้างล่างชั้น2เนี่ยนอนไม่ได้บินจากฮ่องกงใส่กล่องใส่ลังมาเลย
ค่ะ อันนี้คือขึ้นเครื่องมาเลยนะคะไฮโซค่ะคนนี้ไฮโซ
แล้วก็มาถวายหลวงพ่อ
อ่า
ส่วนองค์นี้นี่เพิ่งมาคืนเมื่อไม่กี่วันนี้มาให้ที่วัดเลี้ยงเพราะว่า เวลาเจ้าของ ขับรถไปรถจอดรถ
ค่ะ
พอลงรถปุ๊บเจ้าของเดินไปที่ร้านเนี่ยคนที่ร้านก็บอกว่า พี่เอาเด็กไว้ในรถน่ะ
โอ้
ไม่กลัวเหรอ ไปเอาเด็กลงมาด้วยเจ้าของรถบอกว่าผมมาคนเดียว
อ่า
อ้าวแล้วเด็กในรถน่ะ เขาบอกว่าอ๋อเขาเจอบ่อยแล้วอย่างนี้
อ้าว
ก็บอกนั้นไม่ไหวเหมือนกันเพราะว่าเขามีลูกมีเมียกลัวหลือนก็เลยมาฝากที่วัดไผ่ล้อม
อ มอ๋อ แต่ปกติกุมาร
นะ ครับผม
ทองเนี่ยหนูจะไม่ได้เห็น
มีหลายทรง
ทรงแบบนี้ปกติจะเห็นทรงอื่นแต่ทรงแบบนี้หนูไม่เคยเห็น
มีหลายทรง มีหลายทรงอย่างนี้ทรงนี้ นมมือ
แล้วแต่ละทรงความแตกต่างนี่มัน
ไม่แตกต่างอะครับไม่แตกต่าง
คือเหมือนกันแต่แค่
เหมือนกันเป็นกุมาร อยู่ที่ พระอาจารย์วัดนั้นจะสร้างแบบไหน
แบบไหนอะไรยังไง
แบบไหน
คุณผู้ชมครับกุมารทองแต่ละตัวนั้น เรียกได้ว่ามีที่มาที่ไปทั้งนั้น ยิ่งเอามารวมกันไว้ที่นี่ยิ่งน่ากลัวไปใหญ่เลยนะครับคุณผู้ชม
คนสมัยก่อนเนี่ยถ้าอยากจะได้กุมารทองเนี่ยต้องผ่าท้องแม่ที่ตายทั้งกลม
ครับผม
แล้วที่นี่เนี่ย มีใคร นำมาฝากแบบนั้นไหมคะ มีด้วยเหรอคะ
มีครับ
เล่าเลยค่ะเป็นไงคะเป็นไงบ้างคะ
เขาเอามาฝากนะพอเอามาเนี่ยก็มีความรู้สึกว่า ตรงนี้จะคึกคืนเฮฮาปาร์ตี้ มากผิดปกติ
พี่โอใช้คำว่าเฮฮาปาร์ตี้อ่ะ
คุณผู้ชมครับ และที่นี่ ไม่ได้มีแค่กุมารทองที่ทำมาจากหุ่นเพียงอย่างเดียวนะครับ ยังมีของจริงอีกด้วยนะครับ
หนูบังเอิญว่า หันไปเห็น
เห็นอะไรครับ
กุมาร องค์นี้ค่ะ
อ๋อลักษณะโดนไฟไหม้เนาะ
อ๋อนี่คือโดนไฟไหม้เหรอคะ
ลักษณะจะโดนไฟไหม้น่าจะโดนไฟไหม้ น่าจะโดนไฟไหม้
ค่ะ
ครับผมนี่น่าจะโดนไฟไหม้
อ๋อ
นะครับเจ้าของเขามีความเชื่อว่าเอ๊ะถ้าโดน
ค่ะ
สิ่งดีๆสิ่งมงคลเป็นอย่างนี้แล้วอาจจะเกิดลางร้าย
ค่ะ
ก็เลยมา
อ๋อ
ฝาก ให้วัดไผ่ล้อม
อันนี้เดี๋ยว
เลี้ยง
หากางเกงให้เขาใส่ด้วย
นะครับ ครับผม
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะทั้งหมดทั้งมวลที่เราพูดถึงกันมาเนี่ยนะคะก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองนะคะสำหรับใครนะคะที่ตัดสินใจอยากจะเลี้ยงเนี่ยก็ต้องตัดสินใจดีๆนะคะรู้วิธีการเลี้ยงที่ถูกต้องแต่ถ้าเกิดใครนะคะที่ลองเลี้ยงแล้วแต่มีความรู้สึกว่าเลี้ยงไม่ไหวจริงๆรู้สึกว่าโอ้มันไม่ใช่สำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาฝากที่นี่ได้ค่ะเนอร์เซอรี่กุมารทองนะคะที่วัดไผ่ล้อมได้นั่นเองนะคะก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับผม ครับผมครับ ครับผม ครับผมครับ